สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาทำวุ้นกะทิน้ำหวานกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าตาวุ้นของเราก็ประมาณนี้นะคะ สูตรนี้นะคะวุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้น้ำเปล่าค่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ผงวุ้นค่ะอยู่ที่ สอง ช้อนชา จากนั้นค่ะเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราจะทำวุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทินะคะอยู่ที่ หนึ่ง ถ้วยตวงหรือประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ และจากนั้นค่ะ ผงวุ้นนะคะอยู่ที่ สอง ช้อนชา เราจะพักทิ้งไว้ค่ะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำวุ้นน้ำหวานค่ะมาต้มค่ะ เราจะต้มจนกว่าผงวุ้นละลายให้หมดเลยนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายเลยค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำหวานเฮลูบอยลงไปค่ะ ประมาณ สี่สิบ กรัมนะคะ หรือว่าความหวานตามชอบกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย สามสิบ กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดเลยค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่พิมพ์กันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำวุ้นของเราค่ะมาใส่ในพิมพ์เลยนะคะ อันนี้นะคะแม่เนยก็ใช้เป็นพิมพ์ถ้วยจีบค่ะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หรือว่าเราจะนำไปใส่ถาดก็ได้นะคะ ตามชอบกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำวุ้นกะทิค่ะมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดเลยนะคะ โดยการใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ หรือความหวานตามชอบกันเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลทรายและเกลือนะคะ ละลายให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นน้ำหวานของเราค่ะ ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นกะทิค่ะ มาใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ให้เต็มพิมพ์ของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะวุ้นกะทิน้ำหวานของเรานะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ หน้าตาวุ้นของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ไว้ทานเย็นๆชื่นใจกันได้เลยนะคะ หน้าตาวุ้นของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแกะมาให้ดูค่ะ เราก็จะบีบง่ายๆแบบนี้ค่ะ ตัววุ้นนะคะ ชั้นจะไม่แยกออกจากกันค่ะ และก็จะไม่คายน้ำนะคะ สูตรนี้ค่ะ ความหวานก็หวานกำลังพอดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ